สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสาย wizard ต่อนะครับ ถ้าเกิดเป็นผมเล่น wizard แล้วผมจะใส่ของอะไร ซึ่งอันนี้มันก็จะอีกไม่ได้นะ เพราะว่าผมทำแค่ของแบบตามงบอะคือเอาของ2รูมาออฟใส่เฉยๆเลย ทีนี้ถ้าเกิดเราลงทุนจริงๆ เราจะทำของจริง ถ้าเป็นแบบงบไม่ได้แพงมาก ไม่ได้กลางๆแบบกลางๆ ผมจะทำของประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยสายที่เหลือเนี่ย Frost Wizard Blader Warrior แล้วก็อะไรนะ Gladiator เนี่ยมันจะเริ่มเป็นสายที่หา Critical Rate ยากและเพราะว่าไม่มี skill สนับสนุนในด้านนี้เลย อย่างมันจะไม่มีไม่มีหนึ่งละไม่มี Aston Weapon ตรงนี้แหละ ไม่มีเหมือนสายที่มีคำว่า Frost นำหน้าแล้ว ก่อนอื่นมา เราเริ่มที่ทุกตัวจะมี Critical Rate 5 นะ แล้วก็ผมก็ Aston Weapon เนี่ยตัดไปเลยมันไม่มี skill เฉพาะสายอ้าว skill เฉพาะสายมันก็ไม่มี ต่อมาที่แหวนก็จะใส่แหวน quest เป็นพื้นฐานเนาะก็เป็น Critical Rate 15 กับ cri da 1ปึ๊บ เป็น 20 cri damage มี 1แล้วทีนี้ต่อมาแหวน ผมก็ใส่ cri rate อีกวงหนึ่ง cri rate จากแหวนทั้งหมดก็จะกลายเป็น 30 นะครับ อีก 2 ก็จะเต็ม 32 ก็คือ เราก็จะไม่ใส่แหวน cri rate แล้วนะ เพราะว่าต่อให้ใส่เข้าไปเท่าไหร่มันก็จะตันที่ 32 ก็คืออาจจะได้ตรงที่เราไปเพิ่มเป็นแหวน quest กลายเป็นแหวน 105 อะไรเงี้ย มันก็จะได้เพิ่มมาอีก 1% หรือ 2% อ่ะ ผมจำไม่ได้ ทีนี้ก็กลายเป็น 35 แล้วปึ๊บ 35 Critical Damage แหวน Critical Damage 2 วง ก็เป็น Critical Damage เป็น 31 หัวทีนี้เรายังขาดเท่าไหร่ เต็ม 3 เต็ม 50 ปึ๊บ เราก็จะใส่หัว rate 8 ปึ๊บ หัว rate 8 ปึ๊บ ตรงนี้จะกลายเป็น 43 43 ออฟก็เป็นออฟ Critical Damage cri damage 10 ปึ๊บคัดลอกวางโอเค เสื้อมือเท้าเป็น amp เหมือนกัน amp แต่เป็น magic skill amp นะครับ amp 7เสื้อมือเท้า amp 7ปึ๊กปึ๊กหลักการทำของมันจะประมาณนี้ครับ ไล่จาก skill ส่วน skill เฉพาะสายมาที่เครื่องประดับแหวนเพื่อดู Critical Rate ก่อน แล้วก็ค่อยไปไล่เริ่มจากหัวหรืออาวุธก็ได้ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ออฟในรู้ว่าเป็นเลือด เสื้อนะครับ ออฟในเสื้อจะเป็นเลือด รองเท้าก็เป็นเลือด เพราะไม่มีตังไปออฟ amp แน่นอน มือก็เป็นพลังโจมตีนะครับ โจมตีเวท 2รู ปุ๊บ ทีนี้อาวุธ ตอนนี้หัวเราใส่หัว rate 8แล้วใช่ไหม แต่ crit rate เราก็ยังไม่ถึง 50 เลย เราต้องทำไง เราก็เลือกว่าเราจะเอาอาวุธอ่ะ อันใดหนึ่ง เราต้องใส่เป็น critical rate เป็น craft critical rate ก็คือเนี่ยเราต้องเสีย critical damage ไป1อันอะ เราต้องยอมเสียเพื่อได้ critical rate ให้มันถึง 50 อาจจะไม่ได้อยากทำอย่างนั้น แต่ว่ามันจำเป็น เนี่ย เราต้องใส่เป็น critical rate เนี่ย อย่างเงี้ย critical rate 9 ก็ยังดีได้เพิ่มมาอีก อันนี้เป็น crit da แต่เราก็ต้องใส่เป็น critical rate 1 อัน crit rate แล้วจะใส่ crit rate ข้างหนึ่ง แล้วก็ critical damage ข้างหนึ่ง crit rate อีก 8 ตรงนี้กลายเป็น 51 ละ ซึ่งเกินมา 1 มันไม่เป็นไรหรอก ใส่เป็น pen บวกแล้ว บวก 4 ก็ได้ มันจะได้ crit da 5 ใช่ไหม แล้วก็ ไหนดูเลย ได้เป็น crit da 5 ใช่ไหม ดูซิ ไม่มีเรียน ได้เป็น crit da 5 แล้วก็ max rate 1 มันก็จะเต็มพอดีเป๊ะเลย ถ้าใส่เป็นไส้ pen บวก 4 นะ ไม่แพงมาก ต่อมา ออฟในรูก็จะเป็น crit damage ไม่ต้องพิมพ์ มีแล้ว crit damage อีก ผมลืม ตอนแรกผมลืมบวกไป เป็นทั้งหมด 4 ช่องแล้ว ก็ 71 ต่อมา amp เป็น 21 อาวุธตรงนี้ก็จะเป็น craft critical damage 16 off ก็เป็น critical damage 10 10 ก็เป็นทั้งหมดบวกไปอีก 36 ก็เป็น 107 นี่คือศาสตร์อันนี้คือ critical damage crit rate ที่ได้นะครับ 51 crit damage 107 แล้วก็ amp 21 ส่วนใหญ่พื้นฐานผมจะอยู่ที่ amp 21 นะ ที่ได้จากชุด ทีนี้ ก็ ประมาณนี้ครับ เอาให้ใส่หัว rate แล้วก็เลือกอาวุธอันใดหนึ่งให้เป็น critical rate ไม่งั้น critical rate เราจะไม่เต็มนะครับ สายเวทก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็ดู status มันดูน้อยกว่าสาย force ใช่ไหมเนี่ย พวก crit rate กับ critical damage อะซึ่งทีนี้มันได้เปรียบตรง skill buff ของมันอะไรเงี้ยครับ ที่ปาร์ตี้ต้องการอะแบบ skill เพิ่ม SP อะ เพิ่มเนี่ย เพิ่มเกรดตรงเนี้ย skill เพิ่มเกรดตอนขั้นทานอะ จะมีประโยชน์ตรงนี้ที่เพื่อนชอบกันนะครับ ชอบอารมณ์นั้น แล้วมันก็เป็นสายที่รีด damage ได้เยอะมาก เพราะว่า มัน battle 2มันเป็นการไล่ skill คู่นะครับ เนี่ย เป็นการไล่ skill คู่เนี่ยสองมือพร้อมกันเลย แล้วก็เนี่ยขณะผมทำมันก็เนี่ยอยู่ประมาณ101เพราะของมันใส่แต่ critical damage เลย เนี่ยมีแต่ critical damage ล้วนๆเลย ไม่ได้มี critical rate เท่าไหร่ rate ผมก็เลยน้อยเนี่ย ไป จบแล้วกับสาย wizard เนาะไปต่อกันที่ Warrior แล้วกัน Blader กับ GL มันสายยอดฮิตเอาไว้ที่หลัง